<laughs> คุณ my love <laughs> ยินดีด้วยครับ เฮ้ ไม่ <laughs> ปวดตั้งแต่เช้าเจ็บจี๊ดจี๊ดจี๊ดจนน่ารำคาญจังเลยนั่นใช่เหรอ พอดูคลิปนี้ทำตามดีขึ้นมากแทบจะหายไปเลยจริงๆมันหายแล้วจ้า ดีนะท่านอยู่บ้านท่านลุงอยู่บ้านลุง ถ้าอยู่ใกล้กับลุงเนี่ยแค่เดินสวนทางกันนั่นเองครับอ่าเจ็บปวดหัวเนี่ยครับ <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะ วันหนึ่งข้างหน้าเจอกันนะครับมาเดินสวนทางกันก็จะรู้ว่าเฮ้ยลุงหงอก มันมีไอ้พลังงานที่บริสุทธิ์อยู่ในตัวมันจริงเว้ยประมาณ อย่างไรก็ตามนะวันนี้ลุงอยู่ใช้คำว่าเป็น super high-tech นะฮะ ถ้าเกี่ยวเรื่องของเยียวยารักษามนุษย์ก็คือ super being นะครับ นะ super well being อ่าเห็นไหมเอามันอย่างนั้นเลยให้มันรู้ไผเป็นไผไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่า บัดนี้มันถึงยุคมันครับท่าน นะยุคกินทาฉีดหมดแล้วจ้า กินทาฉีดเคมีหมดแล้วจ้าไปต่อไม่ได้ ไม่กินไม่ทาไม่ฉีดเคมี go up go up ไปเรื่อยๆ สำหรับคุณ my love เป็นหนึ่งในจำนวนหลาย สิบล้านนะครับ นาทีนี้มันสิบสามล้านเข้าไปแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ป่ะยังกว่านั้นนะ จริงๆมันร้อยหกสิบกว่าล้านคนนะครับ ที่รู้จักลุงหงอกเพียวเอดีจี แค่นะครับขอให้ทางฝั่งคุณได้รับกันในรูปแบบที่มันสบายๆนะวันนี้ลุงพูดกันว่าค่าคงที่นะครับ นะลุงหงอก เป็นมนุษย์อยู่ใน static energy แปลว่าอยู่ในค่าคงที่ ใครต้องการจะแอบสอบเชิญครับนอนด้วยกันนะกลางดึกจะให้ดีลุงไลฟ์สดกันประมาณทั้งสองทุ่มเนี่ยครับมาเลยเข้ามามาแชร์กันในนี้นะคนที่ยิ่งได้สิ่งเหล่านี้มาต้องการองค์กรวิถีด้วยกับมนุษยชาติได้รับรู้มันจะเป็นตัวอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในคนไทยประเทศไทยโอเคไหมถ้าพร้อมใจเชิญหาวิธีเข้ามาอยู่ในหน้าจอกับลุงนะครับและก็หวังว่าสิ่งนี้มันจะกว้างขวางใหญ่โตมโหฬารประเทศไทยจะเป็นประเทศตัวอย่างของโลก for helping care จบครับ